ไปเคยไปรับเจาะรับจ้างอยู่ว่าซั่นล่ะ
เคยไปแต่ถูกตั๋ว
เอ้าแม่นบ่ตัวไปทางใดแหละบัดนี้
อั่น เพิ่นที่แรกก็ว่าสิไปแหละว่าไปเวียงเฮ็ดงานบ้าน แต่ว่าหมู่ก็ว่าว่าบ่มีหมู่ หมู่ก็เลยว่ามาชวนไปนำกันบ่ว่าแนวนี้เฮ็ดอยู่นำกันเฮ็ดงานอยู่นำกันกินอยู่นำกันแบบนี้นะ
อืม
เฮ็ดอยู่กันสองคนน่ะเงินเดือนห้าคือว่าล้านหนึ่งนี่แหละหมู่ก็ว่าว่าเออเงินเดือนมันบ่แพงมันจั่งแบบบ่ถูกปานใดหั้นนะ
อืม
ไปพอไปฮอดแล้วก็ก็บ่ได้สังเกตหยังพอไปฮอดตอนกลางคืนก็แบบนอนแบบอยู่ห้องห้องหนึ่งมีห้าหกคนนี่แหละ
อืม
เพิ่นก็นอนตื่นยามมื้อเช้ามาก็เออมันก็ผิดสังเกตเนาะแบบว่าหัวหน้าก็คือ
ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบกับพ่อสนวนมื้อนี้เนาะทางสนวนกามาหมู่บ้านน้องป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากลางหมู่บ้านนี่แหละเนาะแล้วก็หมู่เพื่อนมันก็พามาหาทางน้องอันหนึงแต่ทางสนวนก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียมนามของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามากับหมู่กับครูแล้วก็ ทางสนวนก็สิเข้าไปโอบไปลมหรือว่าไปลิ้นน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยยินข่าวยินข่าวว่าทางน้องเพิ่นนี่อ่าเป็นอ่าเป็นลูกกำพร้าอันใดเนาะคือว่าพ่อบ่มีหรือว่าแม่มีหรือว่าพ่อปะแม่บ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่แยกทางกันสิประมาณนี้ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทัศนวนนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอาจากไหนก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะโดยอืมเปิดภาพมาถอยก้นมาเอาหยังล่ะนี่ <laughs> โอ้ยขี่รถอีแตก <laughs> เอออืม
ที่มันบาดนี่เนาะขนาด
อืมเห็ดปวกว่าไม่ตู้อะนะ
แม่นแหละ
สบายดีเด้อไม่ตู้เด้อ
เออสบายดี
สบายดีละเออซื้อ
สวัสดี
ของร้านนี่ไม่ได้เบิ่งบ่
น้องหยังอันนี้นะ
แอน้อย
เอน้อย
โดย
เจ้าเองเด้
จอม
จอม
โดย
อายุจักปีเลย
อายุสิบห้า
อืมสิบห้าปีบ่แม่นซูซีก็บอกว่าน้องอันปลา
โดย เป็นเอื้อยเอื้อย
จะเป็นเอื้อยปีหนึ่งบ่
โดย
อืมอืมอืมอันนี้เฮือนซานลานแป้นของเจ้าบ่
แม่นแหละกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
โอ้อยู่นำแม่ตู้
เออ
โดย
อ่ะพ่อแม่ไปไสซะ
ไปถกไปไทยแหละ
โอ้ไปไทย
หาเงินหาคำ
ไปเบิดพ่อเบิดแม่บ่
บ่ เพิ่นปะกันแล้ว
โอ้พ่อแม่แยกทางกัน
โดย
แต่ก็ไผผู้ไปแม่
โดย แม่ไปไทย
อืม
หามเอ้ย เอาไปกินบ่อนอื่นแหน่
โหนั่นแหละไปบนไปหัวหน้าวัน
ได้ลูกคนเดียวบ่
ได้สองคน เราแล้วก็น้องอีกผู้หนึ่ง
นาเซผู้ใด นี่บ่
ใช่น้องเจ้า
น้องเพิ่น
แต่ว่าพ่อนาเซผู้วัน
บ่ได้อยู่พี้น้องเพิ่นอยู่บ้านโนนคู
เฮ็ดย่างไป
อืม
น้องเพิ่นอยู่บ้านค้อ
ท่านเขาเนาะมันไป
อืมๆๆผู้ชายบ่
มันไปมันไม่ไป
โดย
อืมส่วนเจ้าอยู่นำแม่เฒ่าพ่อเฒ่า
โดย
เลี้ยงจักปีนี่แม่เฒ่าพ่อเฒ่านี่
ตั้งแต่น้อยเขาเอามาเลี้ยง
โอ้แต่น้อยพู้
อืมอืม
อืม
เอาไปกินบ่อนอื่นแหน่
จนเป็นสาวแล้วเนาะ
โดย
เอาแล้วแม่ได้ติดต่อพัวพันกันอยู่บ่ล่ะล่ะ
โดย แบบติดต่อปกติเลย
อืมอืมๆทำงานอยู่ไทย
โดย
แม่อายุจักปี
บ่รู้คือกัน
จักบ่จักมันเพิ่นเฮาก็บ่จัก
โอ้
ยังหนุ่มยังซ้อมอยู่ได้ในผู้คนกะ
อืมลูกเพิ่นบ่อันนี้
นี่แหละ
โดย
ใช่แล้วแม่คือลูกไปจ้ะ
<laughs> คล้ายๆกันอยู่
คล้ายๆบ่
โดย
อืม
มาเขาอันเขาเจ้ามาเห็นแล้วเขาท่วงเขาว่าอันลูกกับแม่แม่ใหญ่กว่า
อืม
เนาะอันลูกใหญ่กว่าแม่ว่ะ
คนนี้เลย
โอ้โฮคือกันเลย
อืม
คือกันกับลูกสาวเนาะ
โดย
อืมอืมๆเพิ่นมีครอบครัวแล้วบ่อยู่พุ่นน่ะ
ยังบ่ทันมีอยู่
ท่านมีดอก
อืมยังโสดอยู่
โดย
อืมก็เลยอยู่นำแม่เฒ่าพ่อเฒ่าแล้วเฮ็ดหยังซะแต่ละมื้อ
ก็แบบบ่ได้เฮ็ดหยังแบบมีแต่ยามดำนาก็แบบออกไปดำนาแบบนี้
อืมเฮ็ดนา
โดย
ยังบ่ได้แล้วบ่
ยังทุ่งหนึ่งว่าสิออกไปมื้อนี้แหละ
ว่ามันนี้แหละออ้กไป
โอ ยังทุ่งหนึ่งถือว่าสองทุ่ง
โดย
ปาเตอะ
นักทงบอกว่าเราอันนี้อยู่น้ำเขา
เฮ็ดกันจักคนล่ะ
เฮ็ดกัน อั่น เข้าลุงเข้าป้าแล้วก็หลานหลานพวกนี้แหละเพิ่น
ลูกหลานนี่สามคนนี่
อื
เฮ็ดนำ
บ่ต้อมนี่
ม อืมๆๆช่วยกันเฮ็ด
โดย
เจ้าเป็นญาติเดียวกันบ่กับน้องปลา
โดย
โอ้เจ้าเป็นลูกเอื้อยหรือว่าแนวใด
ถามพ่อใหญ่บ่รู้คือกัน
พระพ่อใหญ่พ่อพ่อใหญ่แล้วพ่อจัก
โอ้ โอ้เอื้อยน้องทางพ่อใหญ่เออทางพ่อตู้อืมโอ้โอ้ๆๆอืมๆแต่ละมื้อก็มีอันปีเฮ็ดอันน่ะอยู่บ้านอยู่ช่องก็เฮ็ดแต่นา
โดย โดย
แล้วก็เฮ็ดหยังอีกช่วงแล้งล่ะ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแบบว่าไปเฮ็ดเฮ็ดงานก็บ่ได้ไป
อืม
อยู่ไปวันวันแบบนี้
มีแต่ชุมเจ้านี่แล้วก็หลานๆบ่อยู่นำกัน
อยู่เรือนหลังนี้น่ะมีแต่สามคน เรา พ่อใหญ่ แม่ใหญ่
อืม
หลานลูกผู้ลูกชายมาเข้ามานี่ผู้ขึ้นเฮือนหันมาอยู่นำ
โอ้
เขาเข้ามานอนผี
ชุบน้อยก็บ่ได้มา
อืมๆๆ
กับอ้ายผู้ไปหั่นก็บ่ได้เข้าชุบเขา
อันนั้นเฮ็ดใหม่บ่นะคือเป็นไม้ใหม่
โดย หาก็เฮ็ด
วางเดือนนี่แหละเดือนสี่เดือนห้านี่แหละ
โอ้ อือๆต่อเติมออกไป
โดย
อืม
ตะกี้เป็นเฮือนไผ่มันอยากเซมันอยากล่มแล้วมันมั่ง
อืม
มั่งยกตัวนี้มาอีก
อือๆๆ
ว่าเฮ็ดเฮือนไผ่แล้วเห็นเป็นงามแล้วยาเสีย
เห็นเป็นงามแล้วยา
บ่เห็นซ้ำเฮือนไผ่ว่าอย่ามันเปื้อนมันมองว่ะ
<laughs> เอาไว้ให้คนนอนบ่
โดย
เออ อันนั้นคือเรือนครัวน่ะเนาะ
คนนอนเลย
โดย
พะพาเรือนน่ะคือ อันฝนตกฝนหยังบ่พระใส่บ่บ่เปียกบ่
พระคือกัน
โอ้เจ้านอนทางใดเจ้า
แบบ นอนอยู่บัดนี้
นอนตรงกลางนี่ดิ
อืม ฝนตกก็ได้ลุกแล้วเนาะ
โดย แบบ <laughs> มันย้อยแบบ คือ <laughs> โดย
มันซึมผานี่แหล้วเนาะ
โดย
อืมผากระจาดเพิ่นพี่น้องเอ้ย เออบ่แม่นผ้าไหมถ้าผ้าไหมก็ไคแน่
โดย
ถ้าซึมก็บ่หลายเนาะ
<laughs>
อืมอืมๆๆป๊าถังน้ำนี่เนาะเก็บน้ำฝนกินบ่
โดย
เอ้าเจ้าบ่ได้ใช้มีน้ำบาดาลบ่
น้ำบาดาลใช้แนวอื่น
ใช้แนวอื่น แบบใช้เป็นน้ำใช้แบบนี้ น้ำกินแบบ
น้ำใช้
อื
นี้
มอืมๆ
นี่คุยน้ำกินมาเลยน้ำมาแต่เซ
อืม
น้ำสางยินน้ำบ่อ
มันแต่เซ
นั่นแหละ
โดย
โอ
พูด้เลยมาแต่นาเซพูดเลย
อืมๆๆๆ
หักบ่แม่นเซแท้หรอกนาโคกมาฝั่งเซ
โอ้
ฝั่งเซเทียงบ้านฝั่งโฮ
แบบใช้คุมื้อนี่บ่
แม่นละ
อืม
บ้านฝั่งโฮบ้านนั้นเทียงอยู่ใกล้กันคนภาคเซนา
ที่ข่าวแล้ว
คือว่าแหล้วถ้าเจ้าไปบัดแม่เฒ่าพ่อเฒ่าจักสิอยู่นำไผเนาะ
ไก่ตายสองตัว
โดย
เออ
โอ้เฮ็ดยังมันอยาก
มีแต่หลานสาวผู้เดียวแบ่งเบาภาระ
<laughs>
มันจะตาย มันตาย
ไปเคยไปรับเจาะรับจ้างอยู่บ่ซั้นล่ะ
เคยไปแต่ถูกตั๋ว
เอ้า
ว่า
แม่นบ่
<laughs> โดย
ถูกตั๋ว
โดย
คนในบ้านนี่ชวนไป
โดยหมู่ในบ้านนี้
หมู่นั่นแหละ หมู่คู่ในบ้านนั่นแหละ
ถูกตั๋วไปทางใดแหละบัดนี้
อั่น เพิ่นที่แรกก็ว่าสิไปแหละ ว่าไปเวียงเฮ็ดงานบ้าน แต่ว่าหมู่ก็ว่าว่าบ่มีหมู่ หมู่ก็เลยว่ามาชวนไปนำกันบ่ว่าแนวนี้ เฮ็ด อยู่นำกัน เฮ็ดงานอยู่นำกัน กินอยู่นำกันแบบนี้นะ
อืม
เฮ็ดอยู่กันสองคนน่ะ เงินเดือนหาคือว่าล้านหนึ่งนี่แหละ หมู่ก็ว่าว่าเออเงินเดือนมันบ่แพง มันจั่งแบบบ่ทุกข์ปานใดหั้นนะ
อืม
ไป พอไปฮอดแล้วก็ ก็บ่ได้สังเกตหยัง พอไปฮอดตอนกลางคืนก็แบบนอนแบบอยู่ห้อง ห้องหนึ่งมีห้าหกคนนี่แหละ
อืม
เพิ่นก็นอน ตื่นยามมื้อเช้ามาก็ เอ้อ มันก็ผิดสังเกตเนาะ แบบว่าหัวหน้าก็คือว่าบ่เข้ามาบอกแบบว่าเรื่องเฮ็ดงานแบบนั้นน่ะ <chuckles> แล้วพอไปถามหมู่ผู้อยู่ใกล้ใกล้กันหั้นแหละ หมู่ก็เว้าว่า เออ แบบถ้าเราแบบมีบัตรสปอร์ตแล้วก็มีบัตรสักยาน่ะ คันให้เพิ่นแล้วคือเพิ่นบ่ให้ออกเลยแบบนี้
อืม
แล้วก็แบบ ตกใจแบบนี้ <chuckles> ตกใจแล้วก็พอแบบคิดได้แล้วก็แบบตั้งสติแล้วก็แบบคือลักออกมาเลยแบบนี้
โอ้ ถูกขายบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่รู้คือกันว่าสิเอิ้นว่าถูกขายบ่ ก็แบบถ้าสมมุติว่ามันสิมีแบบยามมื้อเช้าแบบไปนำคนสองคนก็มันสิมี อั่น รถตู้มารับเอาแบบนี้
อืม
ผู้ละคนแบบรถละคนสองคนแบบนี้
หมู่น่ะหนีปะผู้พาไปน่ะหรือว่าแนวใด
บ่ บ่ได้หนีปะ ก็แบบออกมานำกันแบบนี้ เพิ่นแบบ เพิ่นยามมื้อเช้าเนาะ เพิ่นสิมีพนักงานเข้ามาทำความสะอาดแล้วเพิ่นก็เปิดประตูปะไว้แล้วก็ลักออกเลยแบบนี้ <chuckles>
อื
ออกมานำกันแบบบ่ได้ปะอิหยังเลย <chuckles>
ม อื อ ๆ ๆ ก็เลยบ่กล้าไปทางใดคุมื้อนี้
โดย
โอ้ ไปไกลเกินล่ะ ไอ้แถวเซโนนี่ก็บ่อึดดอกงานน่ะ
<chuckles>
มันใกล้เนาะ
อืมบ่อึดมันใกล้แหน่
<chuckles>
เดือนละล้านสองล้านกว่า แม่นเจ้าเฮ็ดได้เป็นแม่บ้านบ่เช็ดถูหั้นแหละ
โดย
ติตำใต้และซักเสื้อผ้าหน้าแพรล้างถ้วยล้างบวงเนาะ
โดย
เป็นแม่บ้าน กับบ่อนนั้นก็มี อันเขาให้หาให้อยู่แถวเซโนนี่ อันร้านขายโทรศัพท์เด้
โดย
แล้วก็เลี้ยงน้องอะนะ เลี้ยงน้องแล้วก็แล้วน้องนอนน้องหยังก็ออกมาขายโทรศัพท์ช่วยเพิ่น
อ๋อ
เข้าแรกแรกน่ะเพิ่นให้อยู่ล้านเจ็ดล้านแปด
โดย
มันก็ธรรมดาอยู่ถิ่นฐานบ้านเราเนาะ อยู่ไกลขอบเขตเกินอะ
มันใกล้
ก็ถือว่าไกลอยู่ได้เวียงจันทน์
<chuckles> โดย
อืมส่ำไปกรุงเทพพู้นแหล้วเนาะ
ใกล้ว่าใกล้
<chuckles> โดย
<laughs> ส่ำไปประเทศไทย
ทำพุ่นเลย
เอ้อ ก็ลาบเลยบาดนี้ บ่ต้องไปเชื่อใจคนหลาย
โดย <chuckles>
ระมัดระวังเจ้าก็เป็นสาวแหละ
นั่นแหละแม่จึงบ่ได้ให้ไปลูกเอ้ย
อืม อยู่นำแม่ตู้หั้นแหละดีแล้ว มีหยังก็พากันกิน
โดย
เพิ่นไปหาเห็ดหาหอนกับเพิ่นไปเองอยู่มันไปบ่ได้เด้มันปลาเป็ดปลาไก่
อืม เออๆ หาจบๆเจ็บๆแถวนี้เนาะ
นั่นแหละ
เออ หั้นก็ล้างเฮ็ดแกงเที่ยงบ่แม่เฒ่า
เองเที่ยงเลยเพิ่นเอามาให้เลยไปหาบ่ได้
อืม อืม บ่พอได้กินเนาะ
เพราะก็มื้อนี้แหละพอได้กินเห็ดแต่เก่าก็บ่ได้กินดอก
อืม
ลูกหลานไปมื้อหน้าหรอกค่ะเอามาจนมันบาดของหวานก็บ่ได้ไป
อืม ดีแล้วอั่นเจ้าบ่ไปฮอดไทยเนาะ เราไปไทยโลด
โดย <chuckles>
บ่จักทางมาแหล้ว
เวียงจันทน์ก็แบบมันหลายอีหลี <chuckles> ซับซ้อน
เดี๋ยวจะมาได้ได้แนวใดซะ
ก็แบบไปถามคนใกล้ๆถามคนใกล้ๆแบบว่าบอกไปแบบไปคิวรถแบบนี้นะแบบเพิ่นก็พาไปที่แต่เพิ่นก็บ่ตั๋วคือกัน แล้วแบบเงินตอนนั้นก็บ่พอแหน่แล้วก็โทรบอกเขาพ่อใหญ่นี่แหละเพิ่นก็แบบไปยืมให้ผู้ละสี่แสนค่าจ้างค่ารถมาบ้านนะ
อืม
<chuckles>
อืมงานการก็บ่ได้เฮ็ดเลย
โดย
อื
ได้เสียเงินอีก <chuckles>
บ่ได้เฮ็ดหยัง
มไปซื่อๆเนาะ
โดย
ถือว่าหมู่ตั๋วไปซื่อๆก็ดีแหละเขาไปขายข้าวช่องข้าวหยังระมัดระวังเด้ตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยว
อืมสาวงามซ้ำเนาะล่ะ
ฟัง
อืมเป็นสาวแหละ
ฟังความคนจนแต่เราฟังความเขาจนแต่โต
แม่นแม่นไปไสก็ระมัดระวังได้เจ้าก็เป็นสาวแล้ว
โดย
นั่นแหละแม่ห้ามกะ
ถามให้รอบคอบ
ว่าสิจบเจือแล้วลูกจะว่าให้ไป
อื ม
บ่จักเที่ยวมืออยู่ว่าไป
ถ้าไปอยู่ประเทศอื่นถูกขายลงทะเลาะทะเลแล้วโอ้ยแล้วแล้วเนาะบ่จักหนทางมาพู้นแหละนี่
บ่จักอีหลีเลย
อันนี้ยังว่าอยู่ยังอยู่ประเทศตัวเองอยู่
ยังอยู่ใกล้
อืม หยังล่ะน่ะ ฮะ หัวเอื้อยบ่ฮะ
บัวแมว
หัวแมวอะเป็นหยังแมวน่ะ แมวออกลูกใหม่บ่แม่ตุน่ะ
บ่เอานำแม่ตู้เพิ่นอยู่
บ่และอนามัยเขาแต่ง
อืม
เขาบ่ต้อย
เอามาเลี้ยง
แม่นแหละ คนละคบหนู
อืม
ให้กินข้าวเอาบ่กินเลยเขาบ่เป็นอาหารเพิ่นอย่าเฮ็ด
ไผพื้นก็มีใช่บ่นำเรือนเจ้า
หยังบ่กิน
โดยมี
อืมมีครบเบิด
โดย
ขาดเดือก็คือพาเรือนแน่นอน <laughs> พาเรือนบ่สมบูรณ์ฝนฟ้าก็เปียก
โดย
บ่ว่า
อืมอือๆๆ ช่วงนี้ก็กินข้าวกินน้ำก็หาธรรมชาติ
โดย
คือหน่อไม้ เห็ดนั่นแหละเนาะ
โดย
เออ บางทีหาได้ขายอยู่บ่เห็ดปวก
บ่ บ่เคยได้ขายเห็ดปวก
บ่เคยขายจักเทื่อดอกคำได้ก็
เขาบ่ได้ไปป่า
บ่มีกุ้งเนาะ
แบบหากันแล้วมาหากะดำนาหาก็หยุดมื้อนี้แหละ ดำ มาไปดำนาช่วยเขาเอื้อยเกิ้งเด้
อืม อืม
สิไปนาเองเลยหาก็หยุดมื้อนี้แล้วสิไปนาต่อ
ไกลเติบบ่นาล่ะ
ไกลอยู่
โอ้
บ้านนาคำใต้แล้วก็เข้าไปส่ำนี้ไปหานาพู้นแหละ
เรียงกับความโอ้
อืม
โอ้นั่นเพียง
ถ้าสมมุติไปรอบบ่ายนี่ไปฮอดจักโมงบัดนี้
นั่งรถประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่ง
ห้าโมง ห้าโมงว่าหลานสาว
อืม
ไผมาหน่อยนี่ ฮะ ไผอยู่นี่
<laughs> บ่รู้
บ่ได้จื้อเนาะ
จะมาหยังซะเจ้าน่ะ มาหยัง
ฮะ
เอาหมู
เอาหมูเอาหมูไปเลี้ยงบ่
อืม ไปไปนะ
เอาหมูไปนา
ชีนอนอยู่เลย
สินอนอยู่พุ่นเลย
เลย
โอ้ หมูจักโตกล่ะ
ดำนะดำนาแล้วดำนาแล้วแล้วก็มา
อืมเอาหมูไปเลี้ยงนำ
บ่ค้ารกถามใครถามกะ
อืม
แล้วก็เอาแมวน้ำไปเลี้ยง
เพิ่นเว้าเป็นเพิ่นเว้าเป็น <laughs> บ่
เอาแมวน้ำ
แมวนำ
อ่า หน้าทาหยังซะละอะนะ
ขี้มิ้น <chuckles>
ขี้มีเป็นหยังอะนะ
โดย เป็นสิว
อืมเป็นสิวเป็นฝ้า
โดย
เป็นน้ำเลือดน้ำยางเฮา
<chuckles>
แต่งามได้เจ้าเต็มหน้าบ่ดุย เบิ่งแม่ก็คือลูกลูกคือแม่เนาะแม่เฒ่าเนาะ เออ
นั่นแหละ
พอจังพ่อ
ยายเนื้อมันยังเนี่ย
แม่บ่ได้อยู่นำกันลูกคือแม่
โดย
เออเออ เพิ่นก็อยู่ไทยเลยแม่ตั้งแต่ป้าเลิกลากันแล้วก็บ่ได้มาเยี่ยมยามเลย
มียานไผนะ
โดย โดนโดนมาเทื่อหนึ่งแบบสองสามปี สี่ห้าปีมาเทื่อหนึ่งแบบนี้
อืมเพิ่นทำงานหยังอยู่ไทย
ให้ถามได้ลูก
บ่รู้คือกันแบบว่าโทร บางทีเพิ่นก็แบบ ส่วนหลายแบบบ่ได้ถาม แบบมีแต่ถามแบบ ยังแบบกินข้าวหรือบ่ แล้วกินข้าวยังแบบนี้นะ <chuckles> ส่วนหลายบ่ได้ถามว่าเฮ็ดงานหยัง
อื ม
แบบเงินเดือนเท่าใด ส่วนหลายบ่ได้ถาม
อืมๆๆๆ ก็เลยถามไปทางอื่น
<chuckles>
<laughs> เออๆๆๆ
กูผู้ใหญ่
หืม
อ้าโตจนบ่ายโมงยังบ่ได้กินข้าวนำแม่ตู้เนาะ
มันไปเฮียน
กินเลย
กินแล้วบ่
กินแต่หมักแตง
โอ้อันนี้ล้างไว้กินแลงอันนี้
อย่างว่านี่แหละ
อื
จักสิเป็นแรงจักสิมื้อเช้าบ่จัก
ม <laughs>
ว่าบ่ได้เรา
อืม
ผู้เดียวเรา
เออๆๆ
คอยนั่น คนบ่ได้อยู่เฮือน
โอ้
พูนเฮ็ดน้ำหลานผู้อยู่วัด
เดี๋ยวกิน ลูกหลานไปหมดเลยกะ
หลานชายผู้อยู่วัด
อืมอืมๆๆ
สี่โมงนี่ก็พาเพิ่นไปเป่า
เอาเป็นหยังเลย
เป่าน้ำ เออเพิ่นเจ็บคอ
เจ็บคอวะ
เจ้าบ่
บ่
บ่แล้วหลานชาย
ไปอยู่วัดพู
โอ
มอมเพิ่นมอม
หม่อม
้โอ้ๆๆ
ลาละบ่าวของน้องปลานี่บ่
อ
เออน้ำบ่าวน้องปืลาแหละ
มอืมๆ
เห็นในตู้แล้วเว้าอยู่
มีแต่คอยนี่แหละกลางคืนกลางเว้น
อ่ะบัดนี้ก็มาโอมาลมนั่งดิ้นกับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยคือว่าครั้งแรกเนาะน้องจอมเนาะล่ะเนาะ
เขาป้าเขาเฮ็ดเวียก
โดย
อา
คอยแล้วมันบ่มีเวียกหยังเวียกปกๆเป๊กๆเนาะนี่
จะคือว่าแหละ เออ <laughs>
เฮ็ดน้ำหัวแล้วมัน
เฮ็ดเวียกนำเรือนนำซานมีแต่ลูกแต่หลานไปลำไร่ลำนาเนาะ
แม่นแหละ
เออๆๆ อ่าจั่งใดทางเอื้อยก็กลับป่าเลยล่ะเด้อมาถ่ายมาถามมานี่เนาะมาดิ้นมาหัวนำ
โดย <chuckles> โดย
บ่เคยเข้ามาหาน้องเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยก็มานำหมู่นำคู่นี่แหละเนาะ
โดย
อ่าจั่งใดคลิปนี้ก็สบายดีล่ะ
โดย <chuckles>
โดย กลับป่าแล้วมีตู้เด้อ
สบายดีเลย
โดยโดย อ่ามื้อนี้ก็ทัศนวนก็มาดินนำน้องจอมเพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะถามเรื่องทางเรื่องราวเกี่ยวกับน้องเพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็บ่เคยเข้ามาเนาะอ่าทางน้องเพิ่นก็เคยไปทำงานอยู่เวียงจันทน์ว่าซั่นเนาะแต่ว่าถูกเลาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยนี่ก็ใกล้กับเพื่อนน้องปลาเพิ่นเนาะนี่อันนี้ก็พาเฮือนเพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ยเฮือนซานลานเป็ดเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นใส่แบบอันไม้เป็นลำแล้วก็ตีตีตีเพื่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็คัดคัดเนาะฝนตกกะหัวเพิ่นว่าพระใส่เนาะถ้าได้พากระจากะสิดีอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่าอ่าอ่าเอาจังไดคลิปนี้ก็ทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยากช่วยเดือน้องเนาะเรื่องพากระจกกระจะเฮือนซานน้องให้ดีกว่าเก่าก็ติดต่อพัวพันทางสนวนได้เด้อเนาะยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกทุกท่านเพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเพื่อนพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี